กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้เรากลับมารีวิวเกมมือถือภาษาเรียกว่าไงดีล่ะ ภาษาอังกฤษก็มีภาษาไทยก็มีนะครับ นี่นะครับ The Soul นั่นเองนะครับ เปิดเวอร์ชัน International เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สั้นๆแนว Action นะครับ3ก๊กและก็มีระบบต่างๆ ที่ไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาสักเท่าไหร่ด้วยในหลายๆระบบนะครับ ก็เล่นแล้วก็รู้สึกเฮ้ยแปลกดีแล้วก็เพลินดีนะฮะเราก็จะได้รับ เรียกว่าไงเดียสวมบทบาทเป็นตัวละคร จอมยุทธนะครับในยุคสามก๊กนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ 2 ตัวละครให้เลือกนะตอนนี้ตามรูปที่เห็นเลยครับ ก็มี Assassin นะฮะดาบคู่นะครับ แล้วก็มีรู้สึกอีกอาชีพหนึ่งรู้สึกจะ Knight มั้งจำไม่ได้เหมือนกันผมเล่นดาบคู่นะฮะ เอาล่ะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าสู่เกมกันเลยแล้วกันนะครับ นี่หน้าตาเกมจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็มีเดินในเมืองครับ มีคนวิ่งไปวิ่งมานะฮะก็เดี๋ยวจะนำเสนอระบบที่น่าสนใจก่อนเลยกันละกันก็คือเรื่องของการต่อสู้นะครับก็การต่อสู้นะครับ ไปยังไงทำยังไงเกมนี้เล่นยังไงนะครับเนื่องจากเมนูมันจะค่อนข้างเยอะเนาะมีหลากหลายนะครับ เอาล่ะอย่างแรกที่อยากจะให้ ทำเลยนะครับ เกมเนี้ยระบบมันสอนค่อนข้างโอเคอยู่แล้วชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยแล้วเรามาเล่นหลังจากที่ระบบสอนเสร็จไปทำอะไรดีนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะนำเสนอเลยคือภารกิจ ซึ่งมันจะมีภารกิจประจำวันอยู่นะครับ ให้เราไปเล่นภารกิจประจำวันนะครับ เพื่อให้ได้ EXP นะครับ ซึ่งจะเป็น EXP ของตัวละคร ช่วงแรกๆเวลจะอัพยากมาก ถ้าเกิดเราไม่ทำภารกิจประจำวันนะครับ พอเราทำภารกิจประจำวันเนี่ยเวลก็จะขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ปลดล็อกระบบต่างๆ มากมายนะฮะก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ มีมากมายนะครับ ก็ ต่อมานะครับ อันนี้การต่อสู้นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ การต่อสู้กดปุ๊บตัวละครก็จะเดินไปนี่ สังเกตตอนนี้ก็ที่เปิดแล้วนะครับ ของผมก็จะมี 1 2 3 4 ระบบด้วยกันนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีอีกนะครับ การเดินทางสีทอง3ท้าดวลสงครามกิลนะเกมนี้ต้องเลเวล30 กว่านู่นกว่าจะเปิดระบบครบนะฮะ เอาล่ะเรามาลองดูนะฮะก็มีอะไรการแห่งเจ้าอันดับลองกดเข้าดูเลยนะครับ มีการ PVP นั่นเองนะครับ มีเกมนี้มีนะครับ PVP นะครับ ก็ดูเวลาจะไปสู้กับใครก็ดูก็แล้วกันว่าตัวเองเนี่ย ไหวไหมนะครับไหวไหมผมเลเวล20 ผมน่าจะไหวนะพูดถึงอ่ะลองไปท้าทายกันดูนะครับนี่จะเป็นเกมแรกเลยแน่ๆที่ผมไม่ได้นำเสนอระบบการลุยใน dungeon ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการต่อสู้รูปแบบหนึ่งนะครับ คือเกมนี้ PVP มีค่อนข้างโคตรเยอะเลยอ่ะ อันนี้เป็น auto นะครับ เราไม่ต้องกดเองนะครับ ก็จะวัดกันที่ความสามารถล้วนๆครับผมว่าใครเก่งกว่ากันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นการ arena รูปแบบหนึ่งนะครับ สังเกตนะ มีตั้งกี่ระบบ 4 5 6 7 ระบบใช่ไหมครับอันนี้2 arena อันนี้จะเปิดตามเวลานะครับ โชคดีที่ผมรีวิวในช่วงเวลาดังกล่าวพอดี เข้าไปบวกกันเลยดีกว่า เข้าเลยนะฮะ เข้าเลยแล้วมันก็จะ match นะครับ มีเวลา 5 นาที มันจะสุ่มเจอคนอื่นนะฮะซึ่งมันจะเป็นแบบ free for all นะครับ จะมีบอกอยู่นะฮะ เราสามารถโจมตีนะครับ นี่เดินโจมตีใช้ skill นะครับ แล้วก็มีกลิ้งหลบนะฮะ พอดีผมเซตคีย์บอร์ดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่แน่ตะลุมบอลครับผมตะลุมบอลครับ กลิ้งหลบบ้างครับ มีให้กลิ้งก็กลิ้ง skill ได้ก็ skill ครับผม มันจะมี gauge มีอะไรอยู่ด้วยนะ มีของให้เก็บด้วยเห็นไหมไอ้นั่นจะตายนั่นจะตายเร็วเร็วเร็ววิ่งเลย <laughs> วิ่งเลยครับผม จะตายเหรอครับ จะตายเหรอครับนี่แน่ไม่รู้ใครได้นะครับ ผมไม่ได้ด้วยแม่ โอ้ยรัวรัวรัวผมเซ็ตคีย์บอร์ดนะครับรัวรัวรัวไปรัวรัวไปตูมเฮ้ยไอ้นั่นหนีไอ้นั่นหนีไอ้นั่นเหลือเลือดนิดเดียวไอ้นั่นหนี แหม นี่แหละครับความมันของเกมนี้ นี่แน่ไม่โดนด้วยเหรอไม่โดนเหรอหนีไปไหนเฮ้ย เอาคิวอุ้ยไม่โดนครับผมอ๋อโดนได้ครับได้ครับหนึ่งศพครับผมแล้วเล่นไปสักพักจะมี fever gauge นะครับก็กดก็จะโจมตีเร็วขึ้นแรงไม่ได้เร็วขึ้นแรงขึ้น เอาเฮ้ยมันทำอะไรสงสัย lag นะฮะ โอ้โห มันครับผมสังเกตเสียงคีย์บอร์ดกับเสียงเมาส์ผมก็น่าจะพอทราบแล้วครับว่ามันขนาดไหน ไม่มี auto ครับอันนี้ชั้นเชิงและเทคนิคอย่างเดียวนะฮะ อันนี้ก็ kill 1 death 1เนาะ นะเหลือเวลา50วินะครับมาดูชะตากรรมของผมกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ มาครับผม อยู่ไหน หวดก่อนเลยไม่สนใจอ๋อมันเหลือเลือดเยอะกันทั้งนั้นเลยอะ แล้วก็เกมนี้ไม่ได้กลิ้งได้รัวๆเลยนะมันก็จะกลิ้งได้ตามจังหวะนะครับตะลุมบอลไปไหนไปไหน ไปไหนทุบทุบ จะตายกันหมดเลยครับจะตายกันหมดเลยครับ ไม่รู้ใครได้บ้างผมไม่ได้เลยว่ะ ได้เปล่าได้นะครับ 3-1นะครับตอนนี้ ของพิภพของพิภพ เดี๋ยวเลื่อนเหลือ 3,000 หนีดีกว่าเฮ้ย fever fever อ้าวเวรกรรมผมก็มี fever จะเต็มอยู่แล้วไม่น่ารีบกด หนีดีกว่าครับเพราะว่าถ้าผมตายจะเป็นการเพิ่มคะแนนให้ชาวบ้านเขาเปล่านี่จะหมดเวลาละนะครับ โอเคนี่คืออรรถรสของการ PVP อีกรูปแบบหนึ่งนะครับอย่างที่บอกเกมนี้ผมจำเป็นจะต้องนำเสนอการ PVP ก่อนเพราะว่ามันมีหลายระบบแล้วก็สนุกสนุกทั้งนั้นซึ่งแต่ละระบบเนี่ยจะมีแต้มนะครับให้เราจับจ่ายใช้สอยด้วยนะผมอาจจะไม่ได้พูดใช่ไหมครับคือมันจะมีพวกแต้มร้านค้าพวกนี้ไว้จับจ่ายใช้สอยด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเราทำ เรียกว่าไงอ่ะมีแต้มเยอะก็ลองไปช้อปปิ้งดูหรือแม้กระทั่งเรา ผ่านตามเงื่อนไขที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือ arena นะครับเปิดอยู่เข้ามาบวกกันได้นี่คือ dungeon หมู่อันนี้ก็จะเป็น dungeon นั่นเองนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกจับคู่หรือสุ่มจับคู่ก็ได้อันนี้ก็จะเป็น dungeon ทั่วไปนะครับ ก็คือจะเป็น dungeon แบบยากนั่นเองเราก็สามารถที่จะสุ่มหาคนในเกมได้หรือจริงๆเราเลือกจับคู่ก็ได้นะเราก็กดเชิญนะครับเพื่อนของเราในเกมเนี่ยเข้ามาเล่นด้วยกันได้เพราะบางทีไอ้ dungeon เนี่ยมันหาคนยากเหมือนกันนะครับผมเคยรอ5นาทีอ่ะไปเข้าห้องน้ำกลับมายังไม่ได้ตี้เลยเพราะนั้นการมีเพื่อนเล่นในเกมด้วยก็จะทำให้ระบบนี้ มันก็จะหาเพื่อนได้ง่ายขึ้นก็นัดกันเล่นอะไรอย่างนั้นนะครับการต่อสู้ของ Gladiator ก็เป็นการต่อสู้รูปแบบหนึ่งที่ใช้เงินแค่เป็นเดิมพันนะครับผมไม่กล้าเลยผมสายฟรียังไงก็ลองเข้ามาดูกันแล้วกันนะครับเนี่ยแหละครับ arena ของเกมนี้เรียกได้ว่าเพลิดเพลินเพลิดเพลินจริงๆเพลิดเพลินจริงๆมีหลายระบบนะครับแล้วก็ยังไม่เปิดครบด้วยเนาะยังมีระบบในอนาคตอีก นะครับต่อมานี้การผจญภัยอันนี้ก็จะเป็น quest และ dungeon นะซึ่งก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แตกต่างจากเกมอื่นอะไรมากมายนะเอาลองเข้าไปดูทีละอันโหมด scenario อันนี้คือ quest พื้นฐานเลยนะครับก็จะมีการลุยไปทีละด่านด่านด่านบางด่านก็จะมีเป็น event drop ของพิเศษ เช่นได้เงินเยอะได้เศษเหล็กเอาไปตีของอะไรอย่างนี้นะถ้าเล่นดีๆได้ 3 ดาวก็จะสะสม 3 ดาวไปเรื่อยๆ ก็สามารถเปิดหีบของรางวัลได้นะครับระบบพวกนี้พวกเราน่าจะคุ้นเคยน่าจะคุ้นเคยกันนะครับแล้วก็จะมี dungeon แบบยากด้วยเห็นไหม dungeon ชั้นสูงหรือ dungeon แบบพิเศษนะครับเมื่อเราปลดล็อก dungeon ไปตามที่กำหนดแล้วก็จะมี dungeon พิเศษเปิดเปิดเปิดขึ้นมาด้วยให้เราเข้านะครับเพราะนั้นก็จะมีหลายประเภทอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มี dungeon ชั้นสูงนะฮะ dungeon ชั้นสูงมันก็คือ ที่เดียวกับไอโหมด scenario นั่นแหละที่มันจะอยู่เป็น dungeon พิเศษอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย dungeon ชั้นสูงที่เดียวกัน นะครับก็จะลงแล้วก็จะได้ เศษของตัวละครเดี๋ยวเท้าความนิดนึงผมอาจจะข้ามไม่ได้พูดส่วนนี้ไป คือเรามีตัวละครหลักตัวเดียวถูกต้องแล้วนะฮะแล้วเราก็จะมีขุนพลนะครับสามารถติดตั้งขุนพลได้ทั้งหมด4คนด้วยกันซึ่ง skill ของเราจะส่งผล แบบเดียวกับขุนพลที่เราติดตั้งเพราะฉะนั้นถ้าอยากมี skill เยอะๆก็ต้องมีขุนพลเยอะๆนะครับอยากมี skill แรงๆเท่ๆเทพๆอะไรทั้งหลายแหละก็ต้องอัปเกรดขุนพลไปนะครับซึ่งการได้ขุนพลเนี่ยก็คือมีหลายวิธีคือไปเปิดกาชาปองหรือเนี่ยมาลง dungeon แบบยากและสะสมเศษของตัวละครให้ครบนะครับก็จะสามารถเรียกมาได้นะและแน่นอนการอัปเกรดเหล่าขุนพลก็ใช้เศษเนี่ยแหละครับในการเพิ่มดาวของขุนพลด้วย อันนี้ก็ที่ผมข้ามมานะครับเดี๋ยวค่อยไปสาธิตให้ดูก็แล้วกันไหนๆเจอพอดีก็เลยพูดพอดีนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นโหมดขั้นสูงนะเอาไว้ล่าของตัวละครได้ส่วนหอคอยเกมนี้จะไม่เหมือนเกมอื่นไอเกมนี้คือแบบโอ้โหมาเป็น wave เลยคือมันตีไปทีละชั้นชั้นชั้นจริงแต่ว่าแต่ละชั้นใช้เวลาในการตีนานเหมือนกันครับนานจริงๆนานจริงๆคือมันจะมีแบบเป็น wave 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 เข้ามาเลยคล้ายๆกับเอาแบบแนว Survival กับแนวตีหอคอยมารวมกันเลยนะครับเกมนี้ก็ปล่อย bot ทิ้งไว้ได้เลยครับผมก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันก็ลองดูของ drop นะมันก็จะมีของ drop นะฮะเป็นพวกแบบเศษของ อุปกรณ์นะครับแล้วก็ผลึกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ลองมาหาดู จู่โจมบอสบอสเกมนี้คืออย่างนี้ครับคือเวลาเราไปลง dungeon scenario แล้วพอจบด่านมันจะมีโอกาสเจอบอสครับแล้วก็สามารถไปตีได้นะสามารถไปตีได้นะครับก็ต้องแนะนำให้ช่วยกับเพื่อนครับเพราะว่าบอสที่เราเจอเนี่ยบางทีเราสู้คนเดียวไม่ไหวเลือดมัน400,000เงี้ยเราสู้ไม่ไหวหรอกก็ต้องรวมกำลังกับเพื่อนนะครับในการมาตีบอสนะครับเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วก็มารับของรางวัลได้ นะอันนั้นนี่คือจะเป็น dungeon การผจญภัยทั้ง4รูปแบบของเกมนี้นะครับแพรวพราวแพรวพราวมีเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดมีบอสอยู่เห็นไหมครับถ้าบอสยังมีอยู่มันก็ขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้ว่าเฮ้ยบอสยังมีอยู่นะกดเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค นี่ก็คือระบบการต่อสู้ของเกมนี้จะอยู่โซนนี้นะครับ รวมถึงภารกิจด้วยเนาะ มาดูด้านล่างกันครับ ระบบเสริมของเกมมีอะไรบ้าง เอาเรียงเลยนะ ซ้ายไปขวา อันแรกครับ อาวุธของพระเจ้า อันนี้นะครับ ก็เราต้องทำตามเงื่อนไขให้ครบ พอเราทำตามเงื่อนไขให้ครบ เราจะได้ปลดล็อกอาวุธของพระเจ้ามา ซึ่งมันทำอะไรได้นะครับ มันสามารถที่จะบวกความสามารถให้กับอาวุธได้นะครับ บวกความสามารถให้กับเรานั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะตีบวกได้ โดยใช้หินพวกนี้ครับ หินวัตถุดิบเลื่อนขั้น ถ้าไม่มั่นใจว่าหาจากไหนกดเครื่องหมายนี่เลยครับ ตกใจมันจะมีบอกเลยครับว่าได้จากที่ไหน ซึ่งการเดินทางสีทองเนี่ยเปิดตอนเลเวล 21ใช่ไหมนั่นแหละ มันจะมีบอกเกมนี้จะมีบอกหมดว่าของ drop ที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถอัปเกรดดาบได้ แล้วก็ในอนาคตพอเรามี orb นะครับ หรือเกมอื่นจะเรียก rune ใช่ไหมก็มาติดตั้งให้กับอุปกรณ์ได้ นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมกำลังจะได้อุปกรณ์นี้และดาบของเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์เซเลอร์มูนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมต้องสะสม ขุนพลให้ครบ6คน ผมก็จะได้ปลดล็อกอาวุธอันนี้มานะครับ อันนี้คือเป็นอาวุธของพระเจ้า เป็นระบบที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละครนั่นเองนะครับ การจัดอันดับขอข้ามเนาะก็เป็น ranking ธรรมดานะครับ ตลาดมืดก็เป็นร้านค้านั่นเองนะครับ ก็จะมีการ refresh เวลาตลอดนะครับ ลองเข้ามาดูเป็นระยะระยะเผื่อมีของที่เราต้องการนะครับ ก็ลองช้อปปิ้งดูได้ กิลเกมนี้กิลมีอะไรบ้าง มีผลดีอะไรบ้างนะครับ ก็ อย่างแรกเลยท่านผู้ชมสามารถบริจาคกิลได้นะครับ มันก็จะได้แต้มกิลมานะครับ บริจาคกิลได้เนาะ อ้าวเฮ้ยออกมาเลยเหรออ้าวไม่เป็นไรเข้าใหม่นะฮะ เกมนี้ผมไม่ได้เป็นหัวหน้ากิลเองนะ ก็สุ่มๆขอเข้ามานะครับ แล้วก็มีคนรับด้วยกิลฟรีดอมนะ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะ พอเรามีแต้มกิลเนี่ยเราก็เอามาซื้อจับจ่ายใช้สอยได้เหมือนกันนะครับ ใช้สอยได้เหมือนกันมีนะครับ แล้วก็มีเช็คอินด้วยนะครับรางวัลเช็คอินแนะนำให้เช็คอินด้วยนะครับ แล้วก็ให้บริจาค เพราะว่ามันจะได้รับรางวัลด้วยทุกคนในวันรุ่งขึ้นนะครับ มีออกกิลแล้วก็มีคำแนะนำทักษะกิลเมื่อกิลเราเลเวลสูงขึ้นเราจะได้ buff ขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ เห็นป่ะเพราะฉะนั้นการมีกิลเนี่ยยังไงมันก็ดีนะครับ แล้วก็ในอนาคตมันก็จะมี สงครามกิลด้วยนะครับเลเวล32เพราะฉะนั้นเนี่ยกิลเนี่ยแนะนำเปิดเมื่อไหร่ก็ขอให้มีนะครับ ได้ buff ได้เบิร์ฟได้อะไรกันเต็มไปหมดนะครับ จิตวิญญาณอันนี้แหละครับที่ผมพูดถึงนะครับหรือเรื่องของขุนพลนั่นเองขุนพลนะครับเรื่องของการได้ขุนพลพูดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของการอัพดาวพูดแล้วนะครับ ก็คือได้จาก dungeon พิเศษหรือกาชาปองนั่นเอง นะครับ เราสามารถอัปเกรด เลเวลนะครับของขุนพลได้นะซึ่งขุนพลจะเลเวลไม่เกินตัวละครนะครับนะก็ใช้แค่เงินนะครับ และสังเกตนะครับขุนพลของผมกรอบสีเขียวตัวหนึ่งนะพอเดาออกใช่ไหมมีกรอบเขียวกับกรอบเทานะครับกรอบเทา เกมนี้มีระบบการอัปเกรดความสามารถที่หาของให้ครบด้านล่างนี้นะครับ หาให้ครบก็สามารถเลื่อนเลเวลได้ อันนี้ก็คืออะไร อันนี้ก็คือการเพิ่มกรอบหรือความสามารถของตัวละครนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ความสามารถของ ขุนพลมันเก่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะนั้นก็จะมีการอัปเกรดหลักๆอยู่ 3 รูปแบบก็คือเลเวลใช่ไหมแล้วก็มีการอัพดาวนะครับ แล้วก็มีการอัพกรอบนะครับ 3 อันด้วยกันนะครับ ทีนี้แล้วพออัพกรอบขึ้นมาอัพดาวขึ้นมาแล้วยังไงนะครับ มันจะมีทักษะพิเศษนะครับ เมื่อกรอบของเรากลายเป็นสีเขียวเนี่ย เราจะสามารถได้รับทักษะพิเศษขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อกลายเป็นสีม่วงหรือสีน้ำเงินก็จะได้รับความสามารถพิเศษของตัวละครมาอีกนะครับ ถ้าดาวเราสูงขึ้นเนี่ย ความสามารถพิเศษมันก็จะมี ประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะ ของตัวละครนะครับที่เป็นขุนพลของเรานะครับ ก็แนะนำ ให้รีบอัปเกรดกันให้ได้ไกลๆนะครับ skill เราก็จะได้แรงด้วยนะครับ เห็นไหมนี่เป็น skill ของเรานะครับ3ท่าเนาะก็ลากเลิกอะไรได้เลยนะครับ อยากจะเปลี่ยนอะไรยังไง ก็แรกๆเราก็จะมีแค่3คนนี้แหละครับ มันแจก3คนนี้ แล้วรู้สึกรางวัล login 7 วัน ถ้าจำไม่ผิดจะแจกเตียวเซียนนะครบ7วัน เพราะนั้นก็ใครชอบเกมนี้เล่นยาวๆได้เลย ลำดับถัดมาครับระบบอาวุธนะครับ เกมนี้จะค่อนข้างแปลกประหลาดกว่าเกมอื่นๆนะฮะก็ อาวุธเนี่ยถามว่ามันทำไมมันมีเยอะจังเลยใช่ไหมครับ เรากดที่อาวุธนะครับ มีการอัปเกรดนะครับ ซึ่งอัปเกรดต้องใช้เศษเหล็ก เศษเหล็กก็ได้จากการไปลง dungeon ใช่ไหมครับ1นะครับ แล้วก็ได้จากการหลอมนะฮะหลอมไม่ใช่หลอมโทษแยกชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ แยกชิ้นส่วนนะถ้าเกิดเราแยกชิ้นส่วนเนี่ยเราจะได้เศษเหล็กมา ได้เศษเหล็กมานะครับเดี๋ยวผมอัปเกรดได้ผมอัปเกรดเลยแล้วกันอัปเกรดชิง เห็นนะความสามารถของอุปกรณ์อาวุธก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีอัตราการแตกด้วยนะเพราะฉะนั้นตีบวกไปเวลสูงๆมีอาการแตกได้นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อเครื่องรางมาเพิ่มประสิทธิภาพให้มันไม่แตกได้นะครับ แล้วก็มีการหลอมซึ่งต้องเป็นอาวุธระดับสีเหลืองนะครับซึ่งอีกนานเลยสีเหลือง ผมเพิ่งสีม่วงเองนะสีม่วงแล้วรู้สึกต่อไปจะเป็นสีส้มมั้งคือจำไม่ได้เหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกัน คือเกมนี้มันไม่ได้มีเขียนบอกไว้ไง ก็นะต้องเป็นอาวุธที่ระดับแรงกว่านี้ถึงจะมา ทำการหลอมได้นะครับ ขายก็ได้นะขายก็ได้โอเค แล้วก็ส่วนของอาวุธนอกจากมีอาวุธแล้วมีปีกด้วยเกมนี้มีระบบปีกนะครับ แต่ผมยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีนะฮะแล้วก็มีระบบเครื่องแต่งกายด้วย costume นะครับมีเกมนี้แล้วเครื่องแต่งกายของเราทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเขาคืออย่างนี้ครับเวลาเราอัปเกรดอาวุธหรืออัปเกรดเครื่องป้องกันขึ้นไปเนี่ยชุดมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไงมันไม่ได้แบบเราต้องไปหาชุดใหม่หาอะไรใหม่มาใส่นะครับซึ่งเรื่องของชุดนี่พูดปุ๊บมาเลยข้างๆกัน ระบบอุปกรณ์ ชุดของเกมนี้มันจะใส่มาให้เราอยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อเลเวลเราสูงขึ้นเราสามารถมาวิวัฒนาการและตีบวกได้กดเลยนะครับ วิวัฒนาการ ชิง แล้วก็เห็นไหมถุงมือเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอันต่อไปดูรองเท้านะครับ วิวัฒนาการชิงเห็นไหมครับ เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับเห็นไหมแล้วก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ ให้มันเลเวลตันนะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นเกมนี้อุปกรณ์พวกนี้ไม่ต้องหาเองนะครับ ไม่ต้องหาเองนะครับเลเวลสูงขึ้นก็จะ อัปเกรดได้อะไรได้นะครับ ต่อมาที่เราต้องหาเองก็คือเป็นแหวนกับอ๋ออันนี้เป็นไอเทมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เอาพูดถึงแหวนก่อนนะครับ สังเกตนะครับว่าเราสามารถติดเครื่องประดับได้หมด 6 ส่วนด้วยกัน ซึ่งเลเวล 20 มันเปิดมาแค่อันเดียวเองคือแหวนนะครับ แล้วทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ แน่นอนเราสามารถใส่ได้นะใส่ได้เปลี่ยนได้นะครับ สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ ปรับปรุงได้นะครับ ปรับปรุงคืออะไรอ่ะกดให้ดูเลยนะครับ ปรับปรุงก็คือมันจะสุ่มสถานะของ เรียกว่าอะไรดี อุปกรณ์บูชายัญของเรานะครับ มาแทนที่เราก็เลือกแล้วกันว่าจะให้มันมาแทนอะไร แล้วมันก็จะสุ่มครับ มันจะสุ่มเอาสถานะนะครับ แบบสุ่มนะฮะจะได้ดีไม่ดีไม่รู้แหละ มันก็จะโอนมาให้กับอุปกรณ์ของเรา นี่คือการปรับปรุงนะครับ นี่คือการปรับปรุงนะ ต่อมาสลับความสามารถก็คือแลกกันเลยครับ4 attribute นี้กับ2 attribute นี้จะแลกกันเลย นะครับ จะแลกกันเลยนะครับ ขายได้อะไรได้นะครับ แยกส่วนก็ได้ในอนาคตมีเห็นไหมครับ มีอัปเกรดหลอมแยกส่วนถลุงมีหมด แต่ตอนนี้เราทำได้แค่ปรับปรุงกับสลับความสามารถนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขายไปเถอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความสามารถ damage 20โอเค กดปรับปรุงแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเลือกมาแทน damage ช่องนี้ ไม่รู้ว่าจะหมู่จะจ่านะครับ <laughs> ให้มันสุ่มมาเป็นดวงนะครับ แม่ก็ยังโอเคยังโอเค อันสุดท้ายก็จะเป็นไอเทมนะครับ ก็ดูได้ครับขายได้ต่างๆ นานาเห็นไหม ดูได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบอุปกรณ์ของเกมนี้นะครับอ่ะก็เนี่ยแหละระบบหลักๆ แล้วที่เหลือมีอะไรอีกขอเรียงนี่เลยนะครับนี่ นะครับ คือเกมพวกจีนน่ะมันจะชอบมีกิจกรรมคล้ายๆกันนะครับ อันไหนที่มันซ้ำกับเกมอื่นผมจะขอไปเร็วๆก็แล้วกันนะครับ อันนี้อันแรกเป็นแจ็คพอตนะครับ อันนี้คือต้องการซื้อนั่นเองนะครับ ซื้อเพื่อที่จะปลดล็อกของความสามารถต่างๆ ซื้อได้ 5 ชิ้นเหรอ ใช้อะไรบ้างล่ะ ลองดูดิ กดซื้อแม่ต้องเติมเงินเลยนะครับ เติมเงินด้วยบัตรเครดิตนะครับ มันเด้งมาอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นแจ็คพอตนั่นเอง เติมเงินนะครับ มีกิจกรรมนะฮะ ก็อย่างที่บอก login 7วันรับเตียวเซียน เอาไม่ใช่เตียวเซียนขอโทษเสี่ยวเฉียว นะครับ เสี่ยวเฉียวนะครับ login 7วันได้ แล้วก็มีการซื้อครั้งแรกนะครับ ใครเติมเงินครั้งแรกได้ไปเลย มาเชานะครับ ตอนแรกนึกว่าจูโร่งนะครับ ดูพลานไม่ใช่นะครับ เช็คอินนะครับ รางวัลเช็คอินมีครับเกมนี้ เอ้ย ผมลืมไปอย่างหนึ่งเลย หินเรียก นะครับ ผมลืมไปขอโทษ ขอย้อนกลับมาที่ระบบ จิตวิญญาณนิดนึงครับ คือมันไม่ได้มีจิตวิญญาณเดียว มันมีจิตวิญญาณเสริมด้วยนะครับ อุปกรณ์จิตวิญญาณก็มีนะครับ ไอ้จิตวิญญาณเสริมเนี่ยก็คือจะแตกต่างกับจิตวิญญาณธรรมดานะครับ จิตวิญญาณเสริมเนี่ยเราจะได้จากการเรียก ก็คือไอหินเรียกจำได้ไหมเนี่ย เราก็สามารถเรียกได้นะครับ เรียกจิตวิญญาณเสริม ชิงนะครับ แล้วสังเกตนะครับว่ามันจะมีระดับความลงความแรงอยู่ด้วย และอันนี้ก็จะเหมือนกับเป็น passive skill นั่นเองเห็นไหม มันเป็น passive skill อ้าวนี่ซ้ำกันเหรอ ไม่เป็นไร เอาเราเอาอันที่ดีกว่าใส่ไป นะครับ ซึ่งเจ้าพวกจิตเสริมเนี่ยสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับนะแล้วก็แยกชิ้นส่วนได้ด้วย ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกัน เพราะนั้นเราก็เรียกเรียกเรียกกันมารัวๆเลยใช่ไหมมีหินเท่าไหร่ก็เรียกไปครับ เรียกไปเรียกไป ชิงได้ลุกซุนใช่ไหมลกซุนลกซุน อัปเกรดไปอย่ากดผิดฝั่งนะครับ กดผิดฝั่งนี่เงินหายไปเลยนะครับ Lady คงเหรอ Lady ดง สักอย่างนะครับ ก็นี่แหละก็ลองดูความสามารถของแต่ละตัวละครแล้วก็ลาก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 มาใส่ได้อันนี้อะไรที่ผมลืมไปนะครับ โอเค พอดีเห็นพอดีในเช็คอินเนาะเห็นไอหินอันนี้พอดีนึกได้นะครับ ขอโทษด้วยนะฮะรายการของขวัญนะครับ ก็อันนี้ก็คือเวลาเราทำตามภารกิจผ่านนะครับ ก็มารับได้คล้ายๆระบบ Achievement นั่นเอง ก็ลองอ่านดูกันละกันมีทั้งรางวัลที่เราได้จากการไปเลเวล login นะครับ และอะไรกับผ่านตามเนื้อเรื่องนะหรือแม้กระทั่งเป็น VIP อะไรเงี้ยก็จะแจกของกันเรื่อยๆนะครับ ส่วนกิจกรรมอันนี้ต้องอ่านนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันจะเปลี่ยนไปตามเวลานะมีทั้งรางวัล login รางวัล level up อะไรก็จะคล้ายๆเมื่อกี้นั่นแหละแต่อันนี้จะเปลี่ยนไปตามเวลาด้วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันขึ้นสัญลักษณ์สีแดงอย่างเงี้ยเราก็มากดกันละกันจะได้รับของนะครับ ส่วนล่าสมบัติคือกาจะปองนั่นเองเกมนี้มีนะครับแหมหน้าจอการเลือก กาจะปองนี่เป็นอะไรที่แบบว่าอยากกดเข้ามาบ่อยๆมากนะฮะ มี 2 แบบนะครับก็น่าจะรู้กันคือมีปกติกับแบบขั้นสูงนะครับซึ่งมันก็จะมีเวลาฟรีด้วยสุ่มปกตินี่จะฟรีทุกๆวันนะครับวันละ 5 ครั้งนะส่วนสุ่มขั้นสูงจำไม่ได้ครับน่าจะ 1 วันมั้ง1วันฟรีครั้งหนึ่งมั้งอ่ะเดี๋ยวผมมีเพชรพอดี400จัดไปเลยครับมีโอกาสได้รับจิตวิญญาณ 100% นะครับครั้งต่อไปนะงั้นจัดเลยดีกว่า ยังไงก็ได้จิตวิญญาณ 100% ในการเปิดครั้งต่อไปชิงเหวินโช ส่วนด้านขวานะครับ สุ่มครบ10 ครั้งรับไปเลยจิตวิญญาณเดี๋ยวนะต่างกันยังไงวะคืออันขวาเนี่ยราคามันถูกลงแต่ว่าไอ้คำว่า รับจิตวิญญาณ 100% มันยังอยู่เลยไงโอเคอ่ะสุ่ม10 ครั้งไปเลย ดูสิ อ๋อได้เหวินโจแล้วนะครับตอนนี้คือมีหลายคนเลยนะเตียวหุยก็มีตั๋งโต๊มีนะฮะอุยกายกำเหลง คือมีแบบนะเพราะฉะนั้นเก็บเพชรมาเปิดด้านขวาน่าจะดีกว่านะครับไม่น่าเปิดอันซ้ายเลยเสียไป30เพชรเลยนะฮะ ต่อมามีอะไรอีกร้านค้านะครับก็ เกมนี้เติมเงินด้วยบัตรเครดิตถูกไหมครับเพราะเมื่อกี้เราลองกดดูแล้วนะครับมันเติมด้วยบัตรเครดิตนะก็ลองมาดูว่ามีแพ็กเกจไหนที่คุ้มและเราอยากจะเติมบ้างนะครับซึ่งเกมนี้มีระบบ VIP ด้วยนะครับ ส่วนไอเทมที่มีขายก็เป็นไอเทมสะดวกใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นกุญแจเอาไว้ลง dungeon ใช่ไหมตั๋วไว้กดผ่านด่านอย่างรวดเร็ว นะครับเงินในเกมหินเจาะอุปกรณ์ทั้งหลายแหละคือทั้งหลายแหล่ของอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ลองแวะมาดูแพ็กเกจนิดนึงครับว่าช่วงนี้มีแพ็กเกจอะไรที่มันน่าซื้อบ้างนะครับก่อนที่จะไปกดเติมธรรมดามาดูแพ็กเกจก่อนนะครับว่ามันมีอะไรให้เราน่าซื้อบ้าง เป็นภาษาไทยแล้วนะครับอ่านเอาเองนะครับผมสายฟรีเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เติมเงินนะคงจะแนะนำอะไรให้มากไม่ได้นะครับให้มากไม่ได้โอเคนี่คือจะเป็นคร่าวๆของเกมนี้นะครับอันสุดท้ายของเกมอยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้ครับผมพิเศษ นะก็สามารถที่จะเลือก add เพื่อนตรงนี้ได้นะครับกล่องจดหมายก็คือเวลาแบบมีไอเทมอะไรมาให้เราอย่างนี้ก็มีนะหรือ ข้อความแจ้งเตือนอะไรทั้งหลายแหละก็จะอยู่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าซึ่งตั้งค่าได้แค่คุณภาพนะครับ มีอะไรบ้างคุณภาพ BGM เสียงประกอบ แล้วก็ Push อันนี้คือการแจ้งเตือนผ่านทางมือถือนั่นเอง ก็จะปิดจะเปิดก็ได้ และอันนึงผมก็ลืมบอกไป ถ้าใครโหลดมาแล้วไม่ใช่ภาษาไทย เนี่ยครับ ภาษาไทยมีให้เลือก จริงๆผมน่าจะพูดเป็นลำดับแรกๆนะครับ เพราะว่ามีคนถามเยอะเหมือนกัน เกมที่มันมีภาษาไทยด้วยเปลี่ยนยังไงนะครับ จริงๆ ทุกเกมก็คือเปลี่ยนใน option นั่นแหละนะ option ส่วนด้านขวานี้ก็คือเป็นข้อมูลเกมนะครับ ก็สามารถ log out ตรงนี้ได้ คือเกมนี้ login ด้วย social network ได้ถูกไหมครับเราจะลบ ID แล้วก็ทำได้ หรือมี item code มากรอกก็กรอกที่นี่ได้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงคือรูปตัวละครนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเรามี 2 ตัวละครนะครับ เดี๋ยวพอเรามีขุนพลครบ 6 ตัวเนี่ย เราจะสามารถไปเล่นอีกตัวหนึ่งได้นะครับ โอเค และนี่คือทั้งหมดของเกมนี้ครับผม The Soul นะครับ International นะฮะ ก็เลเวล 20 เปิดมาเยอะขนาดนี้ที่ผมชอบมาก ๆ PVP นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เลยนำเสนอแต่แรกเลยนะครับ เข้าไปมีทั้งตะลุมบอล มีทั้งสู้แบบ auto วัดพลังวัดกึ่นกันไปเลยนะครับ แล้วก็ดูแล้วกราฟิกไม่ขี้เหร่นะครับ เป็นสามก๊กนะฮะ สนุกนะสนุกสนานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวไปก่อนนะฮะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปไงขออภัยด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปหน้าเป็นเกมอะไรนะโปรดติดตามอย่างใกล้ชิดนะฮะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้นำเสนอเกมใหม่ๆ มันๆมาให้ท่านผู้ชมดูทุกวันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ